หาที่น้องแอมน่ะ ไม่ขึ้นญาณไม่ขึ้นไปกว่านั้นน่ะ เพราะน้องแอมพิจารณามากไป เป็นสังขาร
ค่ะ
ต้องทำคู่กับสติ สติต้องอย่าหาย
อืม
สังเกตไหมเวลาพิจารณาตอนนั้นสติหาย จริงไหมคะ
ใช่ค่ะ มีหลุดบ้าง
พอสติหายปุ๊บพิจารณาอย่างเดียว
ก็มีกลับมา
ทีนี้ญาณมันเลยไม่ปฏิปต่อ
อืม
น้องแอมจะต้องมีสติต่อเนื่องเลย
ค่ะ
สติต้องคงที่ อย่าให้สติหาย
ค่ะ
แล้วก็พิจารณา พิจารณา แล้วก็สติ สติแล้วพิจารณา พิจารณาแล้วก็สติ สติแล้วพิจารณาสลับกันอย่างนั้น
ค่ะ
จึงเรียกว่าสมถะและวิปัสสนาแล่นไปคู่กัน
ค่ะ
ตอนนั้นสมาธิมันมากแล้วมันเห็นกายปัสสัทธิแล้วไง
ค่ะ
ทีนี้พอมันเห็นกายปัสสัทธิแล้วเนี่ย ถ้าพิจารณาเพลินแสดงว่าขาดสติ
อ๋อ
เพราะไอ้ที่พิจารณาเป็นธรรมวิจยะ
ค่ะ
แต่การที่เราจะได้อมตะต้องเจริญกายคตาสติ ไม่ใช่ธรรมวิจยะ
ค่ะ
ฉะนั้นสติต้องเป็นใหญ่เป็นหลัก
อืม ค่ะ
พิจารณาได้หน่อยเดียวแล้วต้องทำสติ พิจารณาได้หน่อยเดียวต้องอยู่กับสติ พิจารณาได้หน่อยเดียวต้องอยู่กับสติ
อืม
เข้าใจไหมคะ
ค่ะ
เพราะว่าถ้าหากว่าพิจารณาอย่างเดียวไม่อยู่กับสติ
อือฮึ
ธรรมวิจยะตัวนั้นเนี่ยจะเป็นสังขารทันที สติจะอ่อน ฉะนั้นก็จะมีอัตตาในผู้เห็น พอมีอัตตาในผู้เห็นคือมีอัตตาในญาณ
ค่ะ
วิชาก็จะหยุดทันที ก็จะค้างอยู่แค่นั้น
ค่ะ
โอเค เข้าใจไหมคะ
ค่ะเข้าใจค่ะ
สาธุ เป็นอย่างที่อาจารย์พูดไหมคะ
เป็นค่ะ
เป็นอย่างนั้นเลยนะ ยืนยันเลยนะ
ค่ะค่ะ
ยืนยัน ลองบอกสิคะ เป็นยังไง
ก็ ช่วงที่พิจารณาค่ะ สติมันก็จะหาย หายแล้วก็พิจารณาไปเรื่อยพอมันรู้ตัวว่าสติมันหายแล้วก็กลับมา พิจารณาพอได้สติอีกครั้งก็พิจารณาอีกก็ตามที่อาจารย์บอกค่ะสติมันไม่ต่อเนื่องค่ะ
ความรู้มันเลยไม่ไป
ใช่ค่ะ
มันเลยได้ความรู้แค่นิดเดียว
ค่ะ
โอเคนะ ต่อไปไปฝึกใหม่นะคะ
ค่ะ
สา ธุ มีคนนั่งรับบุญอยู่ข้างๆนะ สาธุ